สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการ2นะครับ วันนี้เรามาติดตามดู ผลที่เรามา ดักแมงวันทองครับ ดูดิครับ โอ้โห พระเจ้าครับ เยอะแยะมากเลยครับ ทุกขวด นี่ครับ นั่นก็โอ้โห นี่แหละครับ ตัวก่อกวนปัญหาของชาวสวนครับ ดูครับ ทุกขวดครับ ทุกขวดเลยครับผม เยอะแยะเลยครับ หากวนใจครับผม เนี่ยฮะ ถ้ามันกินได้มันจะโอ้โห อร่อยน่าดูผมว่าเดี๋ยวดูนะ ทุกขวดแล้วครับที่เราแขวนไว้ นะครับ เยอะมาก นะครับ สิ่งที่มันทำลายเราไว้อะ มันสูงจัดครับห่อไม่ทัน ทำลายร่วง เยอะครับ เยอะเยอะ นะครับ ร่วงเสียหายหมดเลยครับกระท้อน ผมก็ห่อได้แต่ข้างล่าง ข้างบนครับ ข้างบน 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 เยอะมาก เดี๋ยวเรามีคลิปเด็ดๆอะไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ